อย่าไปยึดติดกับเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเก่งเรื่องไหน อยากจะสำเร็จในอาชีพไหน แค่แบบมุ่งมั่นกับมันอะทำมันถี่ๆเมื่อมันเป็นความชำนาญมันชินแล้วมันจะเก่งเอง สวัสดีครับ ชื่อพี่บาสนะครับ ภาณุภัทร์ สุกัลยารักษ์นะครับผมก็เป็นศิษย์เก่านะครับ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เอก Broadcasting and Film นะครับ รหัส 147 ครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเจ้าของช่อง Go Went Go นะครับ 20 TV แล้วก็มีเพจอื่นๆนะครับที่อยู่ในเครือเดียวกันครับ ก่อนหน้านี้ก็คือทำ Pub and Restaurant แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาคือทำ Channel YouTube แล้วก็มีเพจ Go Went Go มี Walker Talker มีร้านเด็ดในเน็ตบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์เที่ยวกิน ก็ตอนอายุ 30 ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีเงินเก็บเยอะแล้ว แต่ว่าเราอ่ะมานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยทำไมเราต้องหาเงินเยอะคือลืมไปว่าจริงๆมีความฝันว่าเราอยากไปเที่ยวรอบโลกแต่ว่าพอทำงานจริงๆอ่ะมันกลับแบบไปไม่ได้เพราะว่ามันยุ่งมากใช่ไหมครับตอนอายุครบ 30 ก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำอะไรที่มันได้เดินทางแล้วมันเป็นอาชีพได้ด้วย ตอนนั้นเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วก็เลยเริ่มต้นทำเพจกับทำช่อง YouTube ขึ้นมา ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นก็ยังมีไม่ค่อยเยอะครับคนทำมันก็เริ่มจากความคิดที่ว่าเราคิดว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นอาชีพได้ในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะเรามองว่าคนเนี่ยก็ย้ายที่เสพสื่อถูกไหมฮะคนไม่ได้เลิกเสพสื่อ แต่ว่าคนย้ายจุดแค่นั้นเองจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ ตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์เขาก็ยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับออนไลน์เยอะมาก แต่เรามองว่าเอ้ยเราต้องทำก่อน อนาคตเนี่ยมันน่าจะมาทางนี้ครับ ก็เลยเริ่มต้นทำแล้วก็ศึกษาใหม่หมดเลย อย่างแรกเลยคือผมมองว่าคนจะมาทำอาชีพนี้บางคนชอบมีคำถามว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นบล็อกเกอร์ทำเรื่องอะไรดีครับพี่ คือจริงๆมันถามด้วยประโยคนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าจริงๆเราต้องถามว่าแล้วคุณชอบทำอะไรล่ะ เพราะต้องบอกเลยว่าอาชีพพวกนี้มันไม่ได้เริ่มต้นแล้วได้ตังค์เลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้สึกว่าทำแล้วชอบมันก่อน มันถึงสามารถทำได้เรื่อยๆ ส่วนไอ้เรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะมาทีหลังนึกออกใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราต้องเริ่มจากการที่แบบเรามี passion เช่นผมเนี่ยชอบเดินทางอยากไปเที่ยว ก็เริ่มจากการมี passion อยากไปเที่ยว ก็คือเราได้ไปเที่ยวแหละ แล้วเราก็ทำคอนเทนต์ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นมันจะสามารถทำรายได้ได้ไหม แต่เมื่อจุดจุดหนึ่งครับคุณมีการปรับเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็นอาชีพไปเองโดยอัตโนมัติ ตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าจริงๆมีความฝันว่าอยากกำกับหนัง แต่พอเข้าไปเรียนจริงๆอ่ะดันเข้าไปทำละครเวที คือสมัยเรียนทำละครนิเทศ 4 ปีเลยครับแล้วพอทำละครนิเทศเนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นกิจกรรมที่แบบใช้ energy สูงมากเพราะว่าทุกเลิกเรียนเราต้องไปเวิร์กช็อปไป อยู่โรงละครอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นทำอยู่ตำแหน่ง sound ทำจนครบ 4 ปีเลยนะครับปีสุดท้ายเป็น head ฝ่าย sound ผมมองว่ามันเป็น skill เรื่องของการทำงานเป็นทีมมากกว่า หรืออย่างการทำละครเงี้ยมันฝึกจำลองการทำงานจริง เพราะว่าคนทำงาน production เนี่ยอยู่มหาลัยใช่ไหมครับ มันจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอสถานการณ์ที่แบบต้องทำงานกับคนที่หลากหลาย มันต้องฝึกทั้ง EQ ฝึกทั้งความแบบอดทนในการแบบรับความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ให้สุดท้ายเป้าหมายเดียวกันคืองานมันต้องออกมาดีว่าพวกนี้มันหาเรียนยาก คนส่วนใหญ่จะได้เรียนเรื่องพวกนี้ตอนไปทำงานจริง แต่ว่าผมคิดว่าผมค่อนข้างโชคดีที่ในมหาลัยเนี่ยมันมีแบบจำลองที่เราได้ฝึกเรื่องพวกนี้ ส่วนเรื่อง skill แบบถ่ายตัดอะไรที่มันเป็น production เนี่ยจริงๆผมมองว่ามันสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่แหละ แต่ผมมองว่ามหาลัยเนี่ยให้สิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้าง support ในการทำงานด้านนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็น skill ที่ได้ ถ้าจะให้แชร์จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณทำสมัยก่อนคู่แข่งน้อย แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอาชีพได้ไหมนะวันนี้มันคงไม่ต้องตอบแล้วเนาะมันคืออาชีพได้ชัดเจน แต่แน่นอนว่ามันมีคนเข้ามาเยอะ ต้องบอกว่าอาชีพ จะเป็นบล็อกเกอร์ทำเพจเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่กำแพงในการเข้ามามันต่ำมาก แต่ว่าคุณจะทำเป็นอาชีพได้จริงๆไหมคุณต้องเป็นมืออาชีพในงานนั้นๆ แล้วผมก็มองว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้เสมอครับ อย่าไปคิดว่าแบบเราจะต้องอุ๊ยเสียดายเราไม่ได้เก่งเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก ผมจะบอกว่าผมมาหัดถ่ายรูปกับหัดถ่ายวิดีโอจริงจังอ่ะก็ตอนอายุ30 ถือว่าโคตรช้า แต่มันไม่สำคัญไง ผมมองว่าอย่าไปยึดติดกับเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเก่งเรื่องไหนอ่ะอยากจะสำเร็จในอาชีพไหน แค่แบบมุ่งมั่นกับมันอ่ะทำมันถี่ๆอ่ะ เมื่อมันเป็นความชำนาญมันชินแล้วมันจะเก่งเอง อย่าไปคิดว่ามันช้าไปแล้ว ถ้าเรารักที่จะทำจริงๆอ่ะก็เอาจริงกับมัน แล้วก็ลองผิดลองถูกครับ รับความผิดหวังให้ได้ ที่มันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวัง เอ้ยทำแล้วมันไม่เห็นได้อย่างนั้นอย่างนี้เลย เรียนรู้ว่าทำไมมันไม่ได้ แล้วก็หาอีกวิธีหนึ่งปรึกษาคนที่เขาเคยทำแล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายทุกอย่างมันจะนำความสำเร็จมาให้เอง และที่สำคัญเลยคืออาชีพนี้ข้อดีของมันคือคุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบด้วย นั่นแหละครับ